ไม่อีตูนะอีตูนะล้างจานแล้วก็มาเสิร์ฟไม่ทัน
มิดมัน
เดี๋ยวฉันล้างจานให้ก็ได้เอางี้
เออมิดหั่นแค่เนื้อเดี๋ยวมิดก็ค่อยล้างก็ได้
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินไปหยิบไปไปรับถึงที่เลย
ไม่เดี๋ยวเขาอาจจะยกมาไว้ข้างๆให้ด้วยก็ได้มันมันมันสุกแล้ว
มัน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 สุกแล้ว
มิดล้อเลียนเหรอ
เปล่านะ
หอมก็สุกแล้ว
จะหอมจังเลย
หอมแบบไม่ต้องพูด
ฉันสลับมือนะต้องขนาดนี้เลยปะเอาดีเสิร์ฟได้เลยนะไหม
แป๊บนึงนะขอเวลา แป๊บนึงฉันขอนับก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ต้องขนาดนี้เลยปะฉันงง
เอาอีกไม่ ก็เวลามันยังไม่เริ่มเราก็ทำให้มันเยอะที่สุดจะไปโก้
ฉันก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
เติมนะ
อ่ะฮะหอมชีส
มันฝรั่งชีสหอม
ขอโทษค่ะฉันชนใครเมื่อกี้
ชนชั้น
คนชั้นสูง
เป็นไรเอ่ยกระเทย
ขอชีสหน่อยจ้า
ไหนทำไม่ทันหนอไหนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าว่าไนได้ปะไนเพื่อนกูเลยนะเว้ย
อืม ฉันทำสามอย่างแล้วฉันไม่ได้หั่นแค่เนื้อ
ฉันล้างจานด้วยเหอะกระเทย
หอมอยู่นี่โอเค
ฉันล้างฉันลืมล้างจานอ่ะกระเทยเพราะฉันมัวแต่หั่น
โอเค ผ่านละเอ่มมันฝรั่ง
เอาคะแนนเยอะๆได้ป่ะฉันอยากได้คะแนนเยอะ
เออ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 หอมมันฝรั่งก่อนดิมันฝรั่งอยู่ไหนวะ
นู่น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 
อ๋อเฮ้ย
เออเมนูนะ
ๆเป็นเลยกูแค่เกเซนเซอร์นะพวกไอ้ผู้ทำหยาบดิ
กูไม่ได้พูดคำหยาบ
이게 Just feel the music pop up that's right.
อุ้ยมึงกูสีเขียวแบบทั้งตัวเลยอ่ะดูดิ
ก็ไม่รู้
แล้วกูก็สีฟ้าห้างตัวเหมือนกัน
ผมมึงแดงค่ะ
เหรออ๋อเหรอเหรอเหรอ
อันนี้ฉันเคยเล่นแล้วนี่ฉันจำได้ที่กระโดดดึก
อ๋อเหรอ
ใครจะไป
ถ้ามันไม่มีหรือมันเป็นแค่ด่านอื่นวะก็สงสัยจะด่านอื่น
ไม่รู้ฉันหั่นแป้งมาแล้ว
ฉันหั่นมะเขือ
ใครจะไปอ๋อถ้างั้นหั่นคนละหั่นคนละอย่างเหรอ
เออแล้วแล้วเอเลี่ยนจะทำแป้งทำไมล่ะให้เอเลี่ยนพูดอย่างนั้นอ่ะ
เอาไม่ก็เพิ่งนึกได้อะขอโทษนะอีมึงมึงมึงคือตัวอะไรวะ
<laughs> อลิสไม่รู้อ่ะเรียกว่าอะไรไม่รู้
ตัวตลก
เฮ้ยกูไม่ได้ตัวตลกนะ
อ่ะแล้วมันเรียกว่าตัวอะไรนักมายากลเหรอ
โอ๊ย
อ่ากดดีกดดีกดดีไม่แล้วตัวกด
ทำไมมีแต่คนไปเสิร์ฟวะ
กด
คนเข้าริวเข้าคลิกเข้าคิว
เอาคิวไปเสิร์ฟกันใหญ่ไปเสิร์ฟกันใหญ่
แม่
เสิร์ฟแล้วเอ้ยโหลดเอ้ยสุกแล้ว
เป็นไรวะ
ก็ปกตินะ
อุ้ยขอโทษ
ตูนมากด
เอา
เย่ตัวเขารู้ตัวโอ๊ยลืมกูอีกแล้วอะ
เออเก่งอ่ะจานจาน
แล้วมึงเอาจาน
โอ้ยกูลืม
เลย จาน
มึงเอาจานไปด้วย
อ่ะ
งง
เหี้ยอ้าวกูลืมหยิบจานกดให้หน่อย
มี
กูงงกูแบบกูแบบว่างงเลยอะเมื่อกี้แบบโคตรงงอะเออ
โอ้ยเลิกงงอันนี้ก็เธอ
จะทำสักยี่สิบแผ่นแล้วค่อยเอาไปเสิร์ฟ
ตัวงงอะไรวะ
ก็มึงไง
เอ้ากูเป็นคนใส่กูเป็นคนทำแป้งกูต้องเป็นคนใส่สิผิดอะไรอ่ะ
ไอ้ก็ก็มึงไม่ไม่วางสักทีอะ
อ้าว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 ปาไปเสิร์ฟกันเถอะ
อย่าเพิ่งทำให้เยอะกว่านี้
เหมืองต้องล้างจานไม่หวานไม่หวานอีก
ไม่เป็นไรหรอกมึงมันก็แค่เตรียมไว้เราจะได้ไอ้นี่เลย
คือไม่มีที่วางแล้ว
ถ้ามันจะไม่มีก็ไม่มีจะไปกลัวอะไร
อัดแน่นเวอร์
มึงมันน่ากลัวไปเสิร์ฟเถอะกูกลัวแล้วเนี่ย
ไอตูมาทำชีสให้หมดชีสสามอัน
กูกูกูหั่นกูหั่นชีสไม่ลงเลยมึงดูดิ
มันเยอะมากเลยพุบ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 
ชีสเอามาอุ่นเร็ว
ตลกอ่ะ
พร้อม
อ้าววางจานอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองจานมันอยู่ข้างหลังอ่ะอ๋อได้แล้ว
ต่อคิวกันเป็นเลยกูเกลียดพวกมึง
มิดรอจานด้วยนะ
จ้า ชนะแล้วเนี่ย เอ้ยยังไม่ชนะดิขาดอีกสองร้อยเร็วไหนเร็ว
ยัง
วิ่งกระเทยวิ่ง
เฮ้ยมึงด่านนี้ยากมากเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ใครก็ได้เอาชีสลงหม้อให้หน่อยเออ
เออ แล้วตูนโยนแป้งมา โยนไปไหน
แป้ง
แล้วใครจะเสิร์ฟให้กูวิ่งไปเสิร์ฟด้วยเหรอไม่ทันนะดิ
เดี๋ยวฉันวิ่งไปเสิร์ฟเอง
เออ
เพราะฉันหั่นไอ้พวกนี้เยอะอยู่
ไหวไหมอะ
ตูนส่งแป้งมาอีก ตูนส่งแป้งมาอีก อันนั้นพร้อมเสิร์ฟนะ
เอ
ไม่มีคนล้างจานอ่ะ
เสิร์ฟให้แต่
ไม่มีคนล้างถาดให้
เดี๋ยวไปเอามาเอามา
พวกมึงเลิกหั่นดิ ตอนนี้กูหั่นไม่ได้กูนี้กูทอดไม่ทัน เพราะมันไม่มีถาดให้กู
แป้ง
ตูนมึงดูด้วยดิว่ากูต้องการอะไรอยู่ตอนเนี้ยมึงโยนทุกอย่างมาเลยโยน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 .
อะไรนะ